ครับ สวัสดีครับ นี่ช่องลมหนาวลูกน้ำเค็มนะครับ วันนี้จะมาสอนตัดต่อ ภาพปกของ YouTube นะครับ ไปที่โปรแกรม Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ตัดต่อ นี่ครับ ตัดต่อภาพฟรีครับ ก็กด search ไปเลยนะครับ ครับ มันจะขึ้น โปรแกรมครับ โปรแกรมนี้เรียกว่า Collage Maker นะครับเป็นตัวที่ 3 ของโปรแกรม Play Store นะครับ ที่ search หานะครับ เป็นการทำภาพตัดแปะนะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ ทั้ง ช่องลมหนาวน้ำเค็มได้ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับมานี้ก็เปิดใช้โปรแกรมครับ พอเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าเราจะใช้ ตัวไหนในการดึงภาพมาครับ ส่วน ของช่องลมหนาวเราจะใช้คอล่านะครับ ซึ่งเป็นภาษาไทยนะครับ ตัวบนนะครับ สีชมพูเนี่ยนะครับ กดไปเลยครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกเอาภาพใดภาพหนึ่งที่เรามีไว้นะครับ แล้วก็ จะเลือกภาพไหนก็ได้ที่มันทำหน้าปกนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับสองภาพนะครับ แล้วก็ต่อไปเลยครับ มันก็จะเป็นภาพอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอเป็นภาพอย่างนี้เราก็จะแบ่งอัตราส่วนว่าจะ ยังไง มันก็จะมีแบบมี2มา2ภาพนะครับ หรือว่าเราจะเลือกภาพเดียวก็ได้นะครับ อันนี้เราเอาไปภาพเดียวกันก็ได้ครับ เพื่อเป็นการที่จะง่ายๆสำหรับผู้ ที่กำลังจะทำภาพตัดต่อนะครับ กดกลับไปก่อนครับ เราก็จะยกเลิกภาพหนึ่งครับ เดี๋ยวนะครับปึ๊บปึ๊บ กดเอาภาพเดียวกันนะครับต่อไปครับ ก็จะเป็นภาพนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะตัด ทำการตกแต่งภาพนะครับ ก็ใช้ พิมพ์ครับตัว นี้ครับตัวพิมพ์นะครับ แล้วก็ ใช้พิมพ์อักษรนะครับ ถึงครับมันก็จะเลื่อนได้นะครับว่าจะวางไว้ตรงไหน แล้วแถมว่าเราก็จะ preset นะ preset หมายถึงว่า ลูกเล่นนะครับลูกเล่น เราจะใช้อะไรเราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ จะใช้อะไรก็ได้เอา อลังการอลังการนะครับนี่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 ครับนี่ครับ เสร็จเราจะพิมพ์ข้อความเราก็คลิกไป2ครั้งครับ นะครับ เราลบข้อความเก่าของเขานะครับ แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยแล้วครับ ตกแต่ง หน้า ปก YouTube ครับภาษาไทยนะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้เราจะเอาใหญ่ ตัวอักษรใหญ่ก็ ขยายตรงนี้นะครับปึ๊บ ก็ใหญ่เลยนะครับเห็นไหมครับ มาถักเราก็ กด enter นะครับ ภาพพื้นหลังเป็นสีชมพูเราก็ไม่ชอบแล้วก็ เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนเป็น นี่นะครับ พื้นหลังแล้วก็ใช้ สีนี้ก็ได้ครับ สีนี้ นี่ก็ได้ครับ ตกแต่งหน้าปก YouTube ครับ ข้อความเราก็ หน้าปก YouTube ด้วย ฟรีครับ เสร็จแล้วเรากดถูกแล้วครับ เราจะเอาความใหม่เราก็ กดตัว T ตรงนี้นะครับปึ๊บ ตัวนี้ตรงนี้ แล้วก็เลือกสไตล์ อะไรก็ได้นะครับนี่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ ง่ายๆนะ5 นาทีเรากดถูกใจครับกดถูกไปเลยนะครับ กดถูกครับเสร็จแล้ว นะครับ เนื่องจากเวลาไปก๊อปวางนะครับมันก็จะ บางทีได้ข้อความไม่ครบนะครับ ได้ข้อความไม่ครบ อันนี้ปึ๊บมาตรงนี้ก็ได้ครับ ครับกดถูกอีกทีนะครับข้อความไม่ครบ เราเวลาเราไปวางครับ รูปภาพเราก็จะถูกตัดไปก็ได้นะครับเราก็ไปที่อัตราส่วนตรงนี้ครับ ปึ๊บ อัตราส่วนนะครับ มันก็จะเป็นอัตราส่วนที่วางไปในช่อง YouTube เราไม่ขาดไม่เกินครับถ้าเป็นช่องแรกอย่างเงี้ยที่เนี่ยมันจะเกินไปครับนะฮะ มันจะเกิน รูปภาพก็จะเกินไป ครับ ถ้าจะให้พอดีนี่ครับเนี่ย 3.2 นะครับเรากดถูกไปครับปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับปุ๊บ ปึ๊บแล้วนะครับ อันนี้เป็นโฆษณาของโปรแกรมฟรีนะครับ เราไม่ต้องสนใจเราปิดไปเลยครับ มาที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ เปิดในช่อง YouTube นะครับ เพื่อจะวางนะครับ เปิดครับปึ๊บตรงนี้ต้องมา YouTube Studio นะครับYouTube Studio บรรทัดที่2นะครับปึ๊บเพื่อจะวางรูปของเรานะครับมานี่นะครับอันนี้ได้ทำไปแล้ว อันนี้เราจะแก้ไขนะครับปึ๊บเรากดรูปปากกาข้างบนทางขวามือนะครับปึ๊บเรากดปากกาทางซ้ายมืออีกทีนะครับปึ๊บนะครับนี่เราก็จะเปลี่ยนรูปนะครับ เปลี่ยนรูปภาพที่เราทำล่าสุดตะกี้นะครับนี่นะครับปึ๊บนะครับ ก็จะเป็นพอดีครับเราก็เลือกนะครับ กดที่คำว่าเลือกตรงขวาบนนะครับปึ๊บแล้วก็บันทึกนะครับปึ๊บอันนี้ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ไปดูที่ว่าเราแก้ไขแล้วเราก็ปิดโปรแกรมนี้ไปเลยนะครับ ปิดไปเลยปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็กลับมาดูอีกทีนะครับ ว่ามันได้เปลี่ยนรูปแล้วยังครับ ไปที่ช่องของเรานะครับปึ๊บรอสักครู่นะครับเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วครับ ภาพก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพียงแค่ 5 นาทีก็ทำได้ง่าย ๆนะครับ ขอบคุณครับ